บอสคะแล้วลูกค้าอยู่ไหนอะคะ
เมื่อกี้ผมโทรตามแล้วนะครับเขาบอกว่ากำลังถึงห้องประชุมแล้วอะไม่รู้ไปไหนอะ
อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมใคร
ให้พวกเราทายเหรอครับ
ไม่ครับ ผมใคร
เป็นอัลไซเมอร์ป่าวะ
ไม่ใช่ครับ ผมใคร
เราพวกเราจะไปรู้ไหมล่ะคะ
คุณลูกค้าคะ ชื่อใครใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ผมใคร
อ้าว
สวัสดีพี่ๆเขาสิลูก
คุณใครพูดกับใครเหรอครับ
ลูกผมไง
เฮียโอ้ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่ กูตกใจมึง
สวัสดีค่ะ
เอาล่ะผมขอเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับ ผมอยากให้ทุกท่านช่วยโปรโมทแอปพลิเคชันใหม่ของผมที่กำลังพัฒนาอยู่ มีชื่อว่า AI ชนะ ลูกชายอัจฉริยะของผมเป็นคนคิดแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมาครับ เพื่อหวังว่าจะได้ใช้กับ smart บ้านพักคนชรา เพื่อให้บั้นปลายชีวิตของผู้สูงอายุสุขสบายครับ วิธีการติดตั้งก็ไม่ยาก เพียงแค่ใส่นาฬิกาสมาร์ทวอทไว้ แล้วระบบก็จะเชื่อมต่อเข้ากับมือถือของทุกคนครับ ลองใส่ดูครับ
ว้าว
ไม่ต้องตกใจนะครับ เจ้าสมาร์ทวอทเครื่องนี้กำลังทำการ calibrate กับผู้สวมใส่อยู่ แล้วก็ไม่สามารถถอดได้เป็นเวลา 24 ชั่วโมงครับ
เอาอะไรวะ
แอปพลิเคชันนี้มีฟังก์ชันมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันตรวจจับเท็จ ไว้ recheck กับคนแก่ที่ไม่ชอบทานยา และยังมีฟังก์ชันนับจำนวนคนในบ้านครับ เพื่อตรวจสอบว่าพวกท่านอยู่บ้านครบกันหรือไม่ รวมทั้งยังมีฟังก์ชันสนทนากับผู้ล่วงลับไปแล้วครับ ซึ่งฟังก์ชันนี้จะจำลองพฤติกรรมลักษณะการพูดคุยของผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว มาเป็นในรูปแบบของบอทแชทเพื่อให้คนแก่ได้พูดคุยกับญาติที่จากไปแล้วครับ แอปพลิเคชันนี้ยังมีฟังก์ชันอีกมากมายนะครับ ผมอยากให้พวกคุณลองใช้ดูก่อน แล้วก็เรื่องการโปรโมทเนี่ยผมขออัปเดตวันจันทร์นี้นะครับ
เดี๋ยวนะคะคุณใคร <laughs> คือพอดีว่าวันนี้มันวันศุกร์แล้วโยคิดว่าทางทีมเนี่ย
เราจะจัดการให้อย่างดีเลยครับ ไว้ใจทีมพวกเรานะครับ
ขอบคุณมากนะครับ ยังไงผมขอตัวก่อนนะ
ครับ
อ๋อ ผมขอฝากของไว้ในออฟฟิศก่อนได้ไหมครับผมมารับ
โอ้ จะดูแลเป็นอย่างดีเลยครับ ชอบอยู่แล้วของฟรี <laughs> ให้เลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องฝากเอาไว้ โอ้โห เก่งคูเลยวะ